สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ไผ่มาฝากเด็กๆนะคะ เราเปิดประตูวันนี้ออกจาก บ้านมารอเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ห้ามออกนะ ห้ามออกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปิดประตูก่อน เอ้ย เอ้ยทอง อะไรลูก ฮะ อุ้ย นี่อะไร นี่อะไรครับ โอ้เบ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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ แมวบ้านหรรษา นี่ อันนี้นับตังนะคะ อันนี้นับตังค่ะ อันนี้มีตัง อันนี้ถุงทอง อันนี้ถุงเงินนะคะ โอ้โห วันนี้แม่ก็ได้ซื้อหญ้ามาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห เอากันใหญ่เลย ไงลูก โอ้โห เหมือนบอกเคยพอเลยเนาะค่ะ อ่ะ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  เขาให้กินครับ เขาไม่ได้ให้ขุด ไอ้เจ้าทองนี่เขาจะชอบคุยถังไข่ คุยกระถางนะคะ อืม น่ะนะอันนั้นจอมเปิดประตูค่ะ อันนั้นจอมเปิดประตูค่ะ เปิดประตูเองนะคะ ถ้าไม่ล็อกนี่ ชิ่งอย่างเดียวเลย มีตังค์น่ะ ไงคะ อืม อืม วันนี้ก็ให้อยู่ นอกบ้าน ทั้งวันเลยค่ะ กลับมาก็ตอนเย็นนะคะ ก็จะปล่อยให้เข้ามาอย่างนี้ละค่ะ ตอนเย็นก็จะให้เข้ามานะคะ ข้างนอกยุงเยอะ ก็ให้มานอนในบ้านบ้าง นอนในครัวบ้างนะคะ แต่ตอนเช้าก็จะทำความสะอาด กลางวันก็จะให้ไปอยู่ข้างนอกนะคะ ไปอยู่ข้างนอกบ้านเขาอะค่ะ ทำอะไรอะครับ ทำอะไร วันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกสี่โมงเย็นนะคะ วันนี้ ตกแรงมากเลยนะคะ ฝนตกรถติดนะคะ เป็นเรื่อง ธรรมดาของ คนกรุงเทพนะคะ กินนะคะ ไม่เล่นนะคะ แน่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  <laughs> มือล้วงแล้ว <laughs> อะไร ไม่เล่นนะจ๊ะ ชอบคุ้ยดินในกระถาง เด็กบ้านนี้ อุ้ยอะไรอาวรอะไรเนาะ มีตัง อะไรอาวรอะไรอะลูก มา มากินหญ้ามา มา อือ อารมณ์เขาจะกิน อู้น่ะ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  ไม่ เดี๋ยวแม่จะเอาไปปลูกอีกลูก ทั้งกินทั้งเล่น น่ะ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  น่ะ หวงเหรอ หวง โอ้โห หวง นับตังหวงเหรอ ตลกจังเลย หวง หวงเหรอ ฮะ เออ หวงแล้ว ถุงทอง อ่ะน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 ่ะอ่ะน่ะเอาต่อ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  เอาแล้ว เอาแล้ว ไม่เล่นลูก น้องไม่เล่นนะ น้องกินดีๆนะครับ หัวมุดไผ่แล้ว หัวมุดไผ่แล้วค่ะ
Hey, do you like my mic, bro?
หัวมุด บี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 นั่น นั่น นั่น เล่นแล้วค่ะ กออะไรอ่ะ กออะไรอ่ะ กออะไร อืม เออเดี๋ยวเด็กบ้านนี้เวลาเล่นเล่นกันจริงกันจังจริงนะคะ เล่นแบบ <laughs> บ้านแตกเลยค่ะ ไหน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 แม่ขอดูหน่อย เล่นกันบ้านแตกเลย ไงอ้วน ตามอารมณ์เด็กๆค่ะ อืม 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 อ้าว หันกล้องกลับมาหมดซะแล้ว หันกล้องกลับมาหมดซะแล้ว อืม
Oi.
ดีใจค่ะ ได้หญ้ามาให้ทีไรก็ดีใจค่ะ ไม่ได้ให้นานแล้วด้วยอะค่ะ หืม ต้นนี้ต้น หกสิบบาทนะคะ ไผ่ซื้อมา ต้นสวยดีค่ะ วันนี้ก็พาน้องๆมา ทักทายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ที่ติดตาม ช่องของน้องๆอยู่นะคะ ก็ขอให้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ดูน้องแมวสีทองก็ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ ถูกหวยงวดที่จะมานี้นะคะ
Yo, they got a lot of people, man.
<laughs> ซื้อลอตเตอรี่ เนี่ย ถุงทองเนี่ย คู่แฝดดื้อมากค่ะ ถุงเงินถุงทอง อ่ะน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 ่ะ เห็นปะคะ เห็นปะคะ จะไม่อยู่นิ่งเลยค่ะ ยัง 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 ยังอีกนะคะ ว้าว ทอง ไง โชว์หน้ารอดิ ต้องคอยดูค่ะ เผลอเป็นไม่ได้ด้วย พัง <laughs> ต้นนี้ หกสิบบาทได้วันเดียวพังนะคะ เราต้องดูค่ะ <laughs>
Okay.
ไอ้เจ้าทองนี่ตัวดีเลยค่ะ ความซนเขา น้องซนมากเลยค่ะ เอาความน่ารักมาให้ ท่านที่ติดตามนะคะ มาให้ชมกัน
Yo, Simon Hagman.
เจ้าทองกับไอ้เจ้าแฝดถุงทองนี้เขาจะไม่ออกจากบ้านนะคะ ถ้าออกเขาก็จะไม่กล้าออกจากบ้านนอกรั้วค่ะ เขากลัวเขาก็จะย่องย่องย่อง พอเปิดประตูอย่างเงี้ย ถ้าเผลอออกไปเอง พอแม่เปิดประตูเขาก็รีบวิ่งเข้าบ้านเหมือนเดิมค่ะ ไม่เหมือนไอ้พี่คนโตอะ
Yo, let's go, let's go.
มีตังกับนับตัง <laughs> นับตังไม่เท่าไหร่ มีตังมีตัวดีค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยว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 เอาจริงๆเหรอลูก ต้องจับไว้ค่ะ ตัวนี้เล่นจริง เล่นจริง เอาจริงค่ะตัวนี้ ถุง ถุงทอง ไม่เล่นลูก เก็บ <laughs> ไม่เล่นนะ เก็บถุงไว้ เก็บถุงไว้เก็บอึ <laughs> นะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ที่เดินทางรถติดฝนตกรถติดวันนี้ก็ขอให้พักผ่อน นอนหลับสบายสบายนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มีตังนับตังถุงเงินถุงทองก็ขอสวัสดี เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ